โอเคนะฮะ ตอนนี้เรากำลังเริ่มจะข้ามคลองหนึ่งแล้วนะ อันนี้เราติดรถ ขออนุญาตติดรถเข้าไปนะฮะ ดูที่ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวมาดู feeling ในการข้ามคลองกันนะฮะ เนี่ยฮะ นะดูลายดีๆนะฮะ โอ้โห โอ้โห มันมันขนาดนี้เลยเนี่ย เนี่ยฮะ โอ้โห สุดยอดนะ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นไปแล้ว โอ้โห โอ้โห มันจริงๆเลยฮะแม่ เนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลย แม่มัวแต่ถ่ายรีวิวนะฮะ ก็ลืมถ่ายตัวเอง ลืมถ่ายรูปตัวเองอีกแล้ว นะครับเนี่ยทางก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะตอนนี้ยังไม่ข้ามคลองนะสำหรับเนี่ยรถธรรมดานะฮะเนี่ยพวกแจ๊สพวก รถเก๋งธรรมดาเนี่ยก็ยังสามารถมาได้นะค่อยๆไปนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย บรรยากาศมันต้องแบบนี้เลยนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ น้ำตก ตายายนะฮะ คลองมะเดื่อนั่นเอง นะฮะนี่เป็นแค่โซนหน้านะเดี๋ยวไปให้ดู ซึ่งมันดูแตกต่าง สบายสบายนะฮะ นี่ นะครับนั่งกลางเต็นท์นะฮะ ก็เล่นน้ำใสๆเลย นี่สะพานที่เมื่อกี้เดินนะฮะ นี่ฮะเหมาะกับเด็กเล่นมากๆนะฮะผมว่ามันตื้นแล้วมันแบบตื้นแล้วมันกว้างแล้วมันมองเห็นแต่ไกลอีกมุมนึงแม่อันนี้ผมว่าน้ำเยอะมาเลยโอเคนะถ้าน้ำน้อยมันจะดูจืดๆเลยนะแถวเนี้ยผมว่านะ เนี่ยครับก็โอเคมากนะ พื้นที่แล้วก็น้ำมันก็เย็นสบายด้วยแล้วก็ใสแจ๋วเลยนะฮะ เนี่ยโอ้ยบริเวณนี้ดูดิฮะมานั่งเล่นกันได้สบายเลย นะครับ พอน้ำเยอะมันก็จะ work มากนะฮะไหลไปแบบนี้เลยนะฮะ ตรงนี้ยังไม่ค่อยหนักนี่เริ่มเอาความไหมความไหม โอ้โห ได้ feel สุดๆนะช่วงนี้มันมากช่วงนี้เป็นแก่งนะโอ้โหอะไรได้อะไรแบบนี้อ่ะ สุดยอดโอ้โหบริเวณนั้นมันแรงมากเลยนะ โอ้ ไปสวนลุงโชยมาแล้วถือว่าโอเคนะผมว่าพอช่วงน้ำเยอะเนี่ยถือว่า มันได้ feel แล้วก็ลำธารมันก็จะกว้างไงมันก็จะน้ำแล้วก็น้ำมันไหลเชี่ยวหน่อยอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้สนุกด้วยนะฮะนั่งเพลินๆน้ำกระทบตัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ถ้ามันน้ำมันไม่ไหลอ่ะมันก็จะนิ่งๆใช่ไหมมันก็จะไหลเฉพาะตรงที่มันเป็นแก่งเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ก็ถือว่า ถือว่าโอเคเลยแล้วก็สนุกเลยนะผมว่าถือว่าสนุกเลย นะครับสำหรับน้ำปริมาณประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้กำลังจะไปคลองหนึ่ง จะเริ่มลุยลึกเข้าไปแล้วนะฮะ ถ้าถ้าจากตรงเนี้ยอ่าอย่างเงี้ย เดินผ่านเมื่อกี้คือสวนลุงโชยเนี่ยพอถ้าจากสวนลุงโชยเนี่ยไปคลองหนึ่งคลองสองคลองสาม ประมาณ สามสี่ โลเองนะฮะไม่ไกลมาก นะครับ แล้ววันนี้อากาศดีฝนไม่น่าตกนะฮะ ต่อเนื่องเลยแล้วกัน แดดไม่แรงมากนี่โอเคเลยนะ ดูครึ้มๆเย็นๆแล้วก็ ไม่มืดจนเกินไปนะดูไม่ นี่ฮะนี่คือคลองหนึ่งนั่นเองนะฮะอ๋อดีครับนะฮะ นี่คือคลองหนึ่งนั่นเองนะฮะที่จะเป็นอุปสรรคด่านแรกถ้าผ่านไปได้ก็จะผ่านไปได้หลายคลองนั่นเองนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะฮะนี่คลองหนึ่งนะฮะในช่วงเขาบอกว่าตอนนี้น้ำกลางๆประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่แบบยังสามารถมากางเต็นท์ได้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าความลึกมันแค่ไหนคลองแรกที่จะต้องผ่านไปให้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนี่นำไปแล้ว เขาจะมีลายด้วยนะฮะเดี๋ยวลองดู นี่ นะฮะคันนี้นะฮะ นี่ครับดูปริมาณน้ำนะฮะ นี่เลย ดูนะครับ รู้เหลี่ยมๆหน่อยไหลๆไปนะฮะนี่รถยกสูงนะฮะ ไปด้านหนึ่งคันนะฮะ นี่ลงไปครึ่งล้อแล้วนะฮะ ปั๊บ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  โอ้ตอนนี้มาถึงบางโคแล้วนะฮะ ไปแล้วขึ้นไปแล้ว นี่โอเคเลยนะฮะเนี่ยพอสามารถไปได้ นะฮะเป็นรถโฟร์วีลด้วยนะฮะ ขึ้นขึ้นไปแล้วนี่มิดมิดมิดถ้อยเสียแล้วนะฮะไหวไหมไหวไหม โอเคเลยฮะเป็นไงฮะเนี่ยนี่คือคลองหนึ่งนะฮะถ้าผ่านไปได้แล้วคลองอื่นๆก็จะผ่านไปได้เหมือนกันนะฮะพอรถเข้าไปนะฮะ ดูที่ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวมาดู เฟรลิ่งในการข้ามคลองกันนะฮะ เนี่ยฮะ ครับดูลายดีๆนะฮะ โอ้โห โอ้โห มันมันขนาดนี้เลยเนี่ย นี่ฮะโอ้โหสุดยอดนะ ขึ้นมาแล้วขึ้นไปแล้ว โอ้โห โอ้โห มันจริงๆเลยฮะแม่ เนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลย ลงมาแล้วแต่รถก็ยังสูงอยู่นะโอเคเลย นี่โอ้โหสบาย เนี่ยมาถึงกระจันรถแล้ว นี่ โอ้โหขึ้นไปเรียบร้อย ว่าจะไหวไหมแต่เขาบอกอันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญนี่เดี๋ยวดูโชว์นะฮะ นี่นะครับนี่นะ การขับอันนี้โอ้โหเอามิดออกจมลงไปแล้วครับจมลงไปแล้ว นี่เร่งหน่อยโอ้โห นี่ฮะโอ้โหอย่างกับเรืออย่างกับเรือ ประมาณกิโลจริงๆเดินได้แหละแต่ขี้เกียจเดินนี่ไปแล้ว แม่มันจะมันอะไรกันแบบนี้นั่นเองนะฮะเขาเรียกว่า ประมาณนี้นะฮะสำหรับคนที่จะเข้ามานะฮะ ได้ feel มากๆนะฮะ นั่งหลังคาเลยนะฮะยอด แม่ อันนี้ก็ เออแต่คนน้อยอย่างชัดเจนเลยนะเนี่ย เนี่ยคนหงแล้วนะ องแล้วนะ หินจะเยอะๆหน่อย แล้ว นี่ เอาละครับ โอ้โหอันนี้นี่ฟ้าไปแล้ว นะครับ ฟ้าไปแล้วโอ้โห โอเคนะคลองสองง่ายนะไม่ลึกมากนั่นเองกว้างๆนะฮะคลองสอง โอ้ไม่มีคนเลยอ่ะเงียบมาก โอเคเลย นี่เลยครับ จุดกางเต็นท์ บ้านต้นไทร ในวันไม่มีคนนะฮะคนก็จะน้อยๆอะไรแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็วันที่น้ำเยอะขึ้นมาหน่อย นี่ฮะ ซึ่งถือว่า เล่นน้ำมันเลยผมว่าคนคงกลัว ว่าน้ำจะเยอะมากมั้งเลยไม่ค่อยมากันนะฮะ แต่ผมว่าน้ำกำลังดีเลยนะฮะเนี่ย อ๋อมันหมุนไวอย่างนั้นนะ นี่ฮะ นะฮะก็จะมีบ้านพักด้วยนะฮะแล้วก็มีจุดกางเต็นท์อยู่ด้านบน โอ้บรรยากาศสุดยอดไปเลย นะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบน โอ้ สวยจริงๆด้วยนะครับทำไมคนไม่เข้ามากัน <laughs> ไม่เข้าใจ โอเคเลยอ่ะดูดิ work มากเลยนะฮะ เข้าไปดูใกล้กว่านี้ นี่เลยครับ ไม่มีคนเลย คนไปไหนหมด work สุดๆนะฮะโอ้โหบริเวณเล่นน้ำนี่ถือว่าโอเคมากเลยนะ บริเวณด้านในเนี่ยเป็นชั้นๆนี่นั่งสุดยอดไปเลย นะฮะ คลองสองนั่นเองนะคลองสองไม่ลึกมากแต่คลองสองจะกว้างหน่อยนะฮะก็จะกว้างๆหน่อยหินก็จะลื่นไหลๆหน่อย ยืนตรงนี้ก็เสียวไอ้หินจะโดนผมไหมเนี่ยเดี๋ยวผมหาที่มุมหลบก่อนแล้วกันนะ ผมไปหลบทางนู้นก่อนดีกว่า เอามาแล้ววะ เดี๋ยวหินมันกระเด็นไม่ใช่อะไร นี่ นี่จะมาแล้วนะฮะนี่นะฮะ ยกสูงก็สบายหน่อยนะฮะนี่ ไปแล้วโอ้คนเยอะสบายแน่นๆไหลผ่านอยู่แล้ว นี่ก็ประมาณนี้นะฮะนี่เป็นคลองสองนะฮะซึ่งคลองสามก็อยู่ใกล้มากๆเลยแต่ปกติตรงนี้จะไม่มีน้ำเลยนะ นี่ถือว่าโอเคมากๆนะ ถือว่าน้ำเยอะอยู่ก็เลยมีพอมีน้ำนะถ่ายเก็บเอาไว้เพราะว่า
เนี่ยเริ่มยุบลงเยอะแล้ว
ไม่รู้ว่าจะ ปกติตรงนี้จะแห้งๆนะฮะนี่ถือว่าช่วงน้ำเยอะก็จะมีน้ำด้วยอะไรอย่างนี้นะอันนี้ยังยังจะไปคลองสองครึ่ง โอ้ยตรงนี้มันได้ฟิลมากๆเลยนะโหดูในบรรยากาศสุดยอดไหมล่ะ ตอนดับน้ำนะฮะว่าช่วงน้ำเยอะเนี่ย มันจะเยอะแค่ไหนเย็นสบายมากนะตอนเนี้ย อากาศเย็นสบายมากเลย เนี่ยฮะโอ้โหเจ๋งสุดๆ โอเค นี่คือคลองสองครึ่ง โอเค มาเดี๋ยวเราลองเดินข้ามคลองดูแล้วกันนะฮะ อันนี้จริงๆไม่ต้องข้ามนะฮะเพราะว่าคลองสองก็ เอ่อสองครึ่งนะฮะ นี่เดี๋ยวผมหันกลับไปก่อน เดี๋ยวตั้งตัวดีๆก่อนเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง นะครับบริเวณกลางเต็นท์เนี่ยโอ้ยเขาเรียกเล่นน้ำได้เยอะแยะมากมายเลยนะฮะ แต่สำหรับคนที่ก็ไม่ได้อยากข้ามคลองนะฮะเพราะเป็นสองครึ่งมันก็จะอยู่ฝั่งนู้นอยู่แล้วนะถนนมาจากฝั่งนู้นอยู่แล้วก็สามารถจอดตรงนี้ได้นะฮะแล้วก็ขนของข้ามไป กลางเต็นท์นั่นเองนะฮะนี่เลย คลองนะฮะนี่คือคลองสามนะฮะอันนี้ขากลับนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนี่เลย รถสูงแบบนี้ไม่ต้องห่วง อ๋ออันนี้เป็นรถของที่นี่อยู่แล้วด้วย นี่ฮะลอยเลยไม่ติดไม่ติดน้ำเลยครับลอยเลยฮะไม่ติดน้ำเลย สบายเลย โอ้โหมาแล้วครับ มาแล้ว แม่มันเป็นความสนุกของการข้ามจริงๆนะฮะนี่ข้ามไปได้โอ้โห โอ้โห แม่มันจริงๆแต่พี่แกก็รถสูงมากอยู่แล้วนะยังไงก็รอดนี่ครับคือบ้านสวนคลองมะเดื่อคลองสามนี่เองตื้นหน่อย นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูเนี่ยก็สามารถกางเต็นท์ได้บริเวณด้านบนหมดเลยนะฮะห้องน้ำอยู่มุมโน่นนะครับ นี่ครับแล้วสามารถไม่อยากขับรถข้ามมาก็เนี่ย เรียกจอดฝั่งที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะ นี่เลย ในวันที่ผมเรียกว่าน้ำกำลังดีแล้วกัน นะฮะ บ้านสวนคลองมะเดื่อนะฮะคลองสามครับผมเดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่ง นี่ฮะคลองสามก็คือสุดแล้วนะฮะอันนี้ก็เขาเรียกเป็นเขตอุทยานแล้วนะอันนี้เป็นส่วนที่บนสุดแล้วนะ สอง รถมิดนะฮะมิดล้อ ครับไม่ใช่มิดธรรมดาด้วยขึ้นมันทนต้องทนนะฮะต้องรถยกสูงเท่านั้นนะครับ แม่ แม่ฟิลสุดๆนี่ขากลับแล้วนะ นี่ของสองสบายสบาย สองเต็นท์กว้างและโล่งๆนิดหน่อย นี่ นี่ขากลับนะฮะ
ขวาหน้าร้านพี่น้อยเออเดี๋ยวรอสี่จุดเก้ากัน
นี่นะฮะแหมสบายสบายนะฮะ แน่ในพี่ก็บอกลายบอกลายบอกลาย นี่มาแล้ว เอียงเอียงนิดนึงนะเอียงนิดนึง กลับมาแล้วโอ้ยโอ้ยเด้ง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 นิดนึงโอ้ยไหวไหมครับ โอ้โหสุดสุดแม่ มันจริงๆ มันก็จะเป็นเหมือนสลักนะฮะ ไว้เสียบ มันก็ดูน่าตื่นเต้นนะรถมันลอยไหลไปนะ แต่ว่าจะมีคันลากอยู่นะโอเคเรา ลากกันไปดึงกันไปนะฮะ โอ้จบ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 แล้วนะฮะลองดูนะฮะ โอ้ย ไปแล้วโอ้ยโอ้ยเด้ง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  ขึ้นไปแล้ว นี่ต้องลากนิดนึงนะตอนทางขึ้น ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปโอ้ย โอ้ต้องยากตอน โอ้สบายสบายเลยนะฮะ โอ้โห มีกวางนี่ แม่มันจริงๆ ตรงข้ามนั่นเอง นี่นี่หน้าโรงเรียนเลย ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับเข้ากรุงเทพครับ มารถตู้ โทรไปละโทรบอกเขาละก็มาขึ้นฝั่งตรงข้ามนั่นแหละฮะเดี๋ยวมีรถตู้เข้ากรุงเทพเลยขอบคุณนะครับขอบคุณครับ แม่นี่นะฮะ นักท่องเที่ยวใจดีนะฮะบอกแล้วเรามาที่นี่ก็สบายนี่นี่มาขึ้นรถตู้ตรงนี้แหละลงเนี่ยทางเข้าคลองมะเดื่อนะฮะทุกคันก็ เข้าทุกคนก็ออกหมดนะฮะตอนนี้จองไว้เรียบร้อยเดี๋ยวรอตรงข้ามเซเว่นนะฮะเดี๋ยวนี้กินข้าวรอก่อนละกันรถมาห้าโมงเย็นนั่นเองเฮ้ยระวังระวัง โอ้สบายสบายเลยนะฮะ